ทดเจ็บ หลังจากเราได้ประตู สองหนึ่ง โอ้โห ตอนนี้ เราเล่นอยู่ทางขวานะฮะ ต่อบอลนั้น เวลาหมดแล้วนะ บอลออกหลังนะ คือตอนนี้ทดเวลามาถึง เก้าสิบแปด แล้วนะ อ่ะ yes โอ้โห โอ้โห พี่น้อง ได้ยินไหม โอ้โห ใช้คำว่าอะไรดี หืดจับ อ่า ใช้คำว่าหืดจับ แล้วก็ อ่า พลิกไปพลิกมานะครับ สำหรับสถานการณ์ใน ที่เพิ่งสิ้นสุดในวินาทีนี้เองนะ โอ้โห เราได้สองประตู เป็นโอโกทั้งสองลูกเลยนะฮะ เป็นโอโกทั้งสองลูกเลย จากผู้รักษาประตู แล้วก็จากตัวของมอสเควล่าของวูฟแฮมตันนะ โอ้โห วูฟโคตรสู้เลย โอ้โห สู้แบบ สู้ได้ดีมาก ต้องใช้คำว่าอย่างนี้ดีกว่า นะครับ ตอนนี้ก็หมดเวลานักเตะก็มันเหมือนกับ โล่งใจ แต่ว่าสีหน้าของมิเกลเดต้าอาจจะไม่พอใจฮะ เพราะว่า ถูกตีเสมอในช่วงท้ายฮะ จังหวะพลาดแป๊บเดียวฮะ ประกบตัวพลาดแป๊บเดียวโดนมองพวกเข้าไปเลยฮะ ต้องชื่นชม โอ้ แฟนบอลวูฟ โอ้โห อ่ะ สวัสดีครับ ทีวี Channel Arsenal แฟนครับครับผม วันนี้วันอาทิตย์ที่ สิบสี่ ธันวาคมครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เกมเพิ่งจบไปนะ ในเกมที่ เอมิเรตส์สเตเดียม นะครับ Arsenal เปิดบ้านชนะวูฟแฮมตันไป สอง ประตูต่อหนึ่ง เกือบ เกือบมีดราม่า เดี๋ยวมาไล่เรียงกัน ฝากไว้นะ นะครับ สำหรับแจ็คแอนจิลนะครับ โรลเลอร์โคสเตอร์นะ อันนี้กลิ่นโนริสาหร่าย นี่ เขาออกเป็นรสสาหร่ายออกมานะ นอกจากรส spicy แล้วรสอ่าอ่าเนยอะไรพวกนี้แล้วเนี่ย ยังมีรสโนริสาหร่ายด้วยนะครับ ของโรลเลอร์โคสเตอร์ โรลเลอร์โคสเตอร์นะ ก็ฝากไปด้วยละกันนะครับ นี่ข้อมูลทางโภชนาการก็ถือว่าให้คุณค่าเยอะนะครับ ให้พลังงาน หนึ่งร้อยแปดสิบ แคลอรี่อะไรประมาณนี้นะ อ่า ก็ ทานกันได้ ทานเล่นๆ หรือทานเป็นกับแกล้ม หรือทานในรถได้หมดเลยนะครับ ฝากไว้ในช่องสินค้าด้วยแล้วกันครับ โรลเลอร์โคสเตอร์นะครับ จบกล่อย <coughs> ขออนุญาต <coughs> ขออภัยพี่น้องด้วย <coughs> เสียง ไม่ดีเลย นะครับก็ โอ้โห คือมัน คือเราเจอรถรถบัสน่ะเราเจอรถบัสแบบสามชั้นน่ะ สองชั้นอ่ามีสามชั้นมีสองมีห้าแล้วก็มีสาม นะครับ ตูนหน้าของเขาทั้งหมดเลยแผงหน้าของเขาลงมากองอยู่ในกรอบเขตโทษหมดเลยมันก็เป็น อ่าสิ่งที่เราจะต้อง เป็นโจทย์ที่เราจะต้องแก้ อันนี้เขารับเขาต้องมาเล่นแบบนี้อยู่แล้ว นะครับสิ่งที่พวกเราต้องทำก็คือต้องหาและพยายาม พยายามที่จะเจาะเกมรับเขาให้ได้นี่คือสิ่งที่ มิเกลเดต้าและลูกทีมได้ทำอยู่ นะครับมันเป็นเรื่องปกติเลยที่เขามาแล้วเขาต้องมาแบบนี้เข้ามาในระบบสามห้าสองนะและเป็นสามห้าสองที่โคตรเนียบมาก โอ้โหเล่นในบ้านกับแมนยูแมตช์ก่อนนี่เละนะฮะครึ่งแรกนี่โดนโอ้โห นะแต่พอมาเล่นกับเรานี่โอ้โหเขาแบบเป๊ะมากๆเขาแบบเนียบมากๆบูโยซาก้าเจอการ ดูแลอย่างดี ดูแลอย่างดีเลยทั้งตัวของโกเมสแล้วก็ตัวของอ่าบอลวูฟนะครับ มาช่วยโอ้โหตลอด บูโยซาก้าเรา สองหนึ่ง สองหนึ่ง ตลอด นะครับมีโอกาสไม่กี่ครั้งที่จะผ่านเข้าไปได้นะครับโอ้โห มันความรู้สึกตอนนี้คือมันแบบมันดีใจแต่ว่ามันอึดอัด ดีใจท่ามกลางอึดอัดโดยเฉพาะนาทีที่เราถูกตีเสมอฮะ ผมนี่แบบ อะไรวะ นึกออกไหมอะไรวะ มองจอแล้วก็นึกเฮ้ยเฮ้ยมันอีกแล้วเหรอ มันอีกแล้วเหรอนึกออกป่ะมันอีกแล้วเหรอเออ คือจังหวะที่เราได้ประตูหลังจากนั้นน่ะได้ประตูเสร็จปั๊บเนี่ย เอ่อ ช่วงระยะเวลาหลังจากที่เราได้ประตูในนาทีที่เจ็ดสิบนะฮะจากผู้รักษาประตูเขา ปัดบอลมันชนคานแล้วมาโดนโดนแขนเข้าประตูหลังจากนั้นวูฟแฮมตันขึงเกมเราฮะตลอดสิบนาทีพี่แกครองบอลแปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ ถ้าใครได้ดูถ่ายทอดจะเห็น สิบนาทีนั้นเราไม่ได้บอลเลยฮะเป็นสิบนาทีที่เราเล่นเกมรับล้วนๆเลยเหมือนกับซื้อเกมรับ ใจผมก็คิดว่าเราเล่นเกมรับหรือเราจำเป็นต้องรับ อ่า จำเป็นหรือว่ามันเล่นโดยอัตโนมัติเพราะว่าวูฟแม่งโหมกลับมา เออโหมกลับมาเล่นน่ะเออโหแล้วก็เป็นช่วงที่เล่นกันแล้วเราโดนโหโดนจริงๆฮะ ลูกโหม่งของตัวของอ่าอโลคาเดเล่ฮะโอ้โหแม่งก็ มอสเกล่าอยู่ข้างหลังอ่ะไม่ใช่ปิโลอยู่ข้างหลังนิดเดียวเอง นะบอลผ่านดิแคนไลท์ผ่านซาลิบาแล้วก็ตัวของปิโลไปอยู่ข้างหลังเขาเขาเลยสะบัดโหม่ง จังหวะนั้นเกือบตายอะตอนนี้กำลังผู้บรรยายสามคนผมว่าคงจะแบบ ช่วงจังหวะที่ตีเสมอคงจะดีใจแอบฟังเสียง นี่เขาบอกว่าดวงแชมป์ โอ้ ผมว่าช่วงเวลาที่เราถูกตีเสมอพวกเขาสามคนคงจะต้องแบบ เต้นนะ เชื่อไหมผมว่าเขาต้องคิดอย่างนั้นนะ นะ เออ เขาบอกเลยบอกว่าเป็นเรื่องโชคร้ายของ ของเอ่อ วูลแฮมป์ตันอืมนะครับก็ถือเป็นโชคร้ายของเขาจริงๆอ่ะนะครับอ่ะเรามาไล่เรียงของเราแล้วกันนะครับ การเล่นในวันนี้นะเราก็จัดชุดใหญ่นะพี่น้อง เป็นชุดใหญ่ของเราครับทั้งลายย่าพี่เสือเป็นไว้ซาลิบาทิมเบอร์แล้วก็ตัวของปิโลนะครับแล้วก็เอาตัวปิโลเนี่ยไปยืนแบ็กซ้ายแทนไม่ส่งหมายหรือสกีนั่นแสดงว่าพี่ต้าเน้นจริงๆนะ เน้นความผิดพลาดทุกอย่างเลยเน้นพยายามที่จะไม่ให้เกิดช่องว่าง วิลเลียมซิลบาเป็นข่าวดีที่เราได้ตัวน้องมันกลับมานะครับแผงกลางนะก็มีอ่าซูบิเมนดี้พิข้าวเดกันไลส์แล้วก็ตัวของเอบิชิเอเซ่นะครับหน้าก็มีซาก้า ซ้ายมาติลี่แล้วก็ตัววิกเตอร์เยลเคเลสครับซุ้มมานั่งสำรองเรานี่น่าสนใจ ทั้งมาโดยกาดทั้งโอเดนการ์ดครับทั้งเชซุสอาซบาริก้านะเคป้านะและก็คิสนอกาดครับเรนโดทอสซาโนนี่มาดูเกล โนนี่มาดูเก้อีธานวานารีมิเกลเมโนแล้วก็ไมล์สเกลลี่แปลกใจที่ไม่ได้ใช้งาน โนนี่มาดูเก้อาจจะให้พักหรือเปล่าเพราะว่าเมื่อกลางสัปดาห์ก็ ใช้งานเยอะนะใช้งานเยอะแล้วก็วิ่งค่อนข้างเยอะสำหรับโนนี่มาดูเก้นะครับในขณะที่ทางของ ลูกทีมของล็อบเอ็ดเวิร์ดนะครับมันก็มาแบบในระบบสามห้าสองรับเต็มตัวนะประตูก็เป็นจอห์นสโตนนะครับมีโกเมสนะอาบันดูแล้วก็มอสเกล่าชื่อมอสเกล่าเหมือนกันนะแต่เป็นเยอร์สันมอสเกล่านะ แผงกลางเขานี่ทั้งวูฟอ่าเคซี่นะครับอังเดรโกเมสโดเฮตตี้หน้าเขาก็จะมีวังฮีชาแล้วก็จอร์เกนสแตนลาเซน นะครับเขาใช้ระบบรับอย่างนี้แล้วคอยสวนโอ้เปิดเกมมาเราก็พยายามต่อบอลนะเพียงแต่ว่าเราเจอสวนลูกของวานฮีชาน โอ้โหลูกนั้นลูกจากที่เรากำลังเล่น corner ไงแล้วบอลมันก็บัดทะลักเขาหม่งสวนกันมาแล้ววางฮีชานอยู่ ในในลายอยู่ใน ครึ่งกลางสนามอ่ะเขาก็วิ่งมาเดี่ยวๆในจังหวะนั้นถ้าเบิดมุดเขาไม่ใช้แรงมากไปหน่อยนะถ้าจังหวะยิงเต็มเท้าหน่อยก็ อาจจะมีปัญหานะโชคดีที่เขายิงไม่เต็มเท้านะครับพี่ดาวิดระยะเราเซฟไปได้นะหลังจากนั้นเราพยายามบุกขวาบุกซ้ายครับมีลูกโหม่งของอ่ายูเลนเทมเบอร์นะลูกโหม่งของพี่ข้าวได้แค่ไลท์ครับโอ้โหแล้วก็ โดยเฉพาะลูกโหม่งของมาร์ตี้โอ้โหลูก corner ลูกนั้นมาร์ตี้เก่งคอนี่เขาให้ดูลูกที่หลุดที่วางอีชานหลุดมาเราวิ่งกันสี่ห้าตัววิ่งเข้ามาและจังหวะที่วางอีชานหลุดเข้าไปครับทำให้เราต้องเสียกองหลังเราไปอีกคนครับพี่เสือเบนไว้จังหวะวิ่งมา sprint วิ่งมาปุ๊บ กุมเลย กุมต้นขาขวาคิดว่าเป็น hamstring แน่ๆนะครับก็เลยต้องออกไปก็เลยต้องเปลี่ยน นะเปลี่ยนตัวกระทันหันเลยนะครับโดยเอาตัวของไอ้เจ้าไมล์ลงมาแทนในนาทีที่สามสิบเอ็ด นะครับก็เลยต้องปรับเปลี่ยนก็เราเอาเป็นไมล์ไปยืนซ้ายครับตัวของเปโลกลับมายืนเซนเตอร์คู่กับ ซาลิบาแล้วก็เอาตัวของ ยูรินเบอร์ไปยืนทางขวานะครับหลังจากนั้นเรามีโอกาสได้ประตูนะมีโอกาสได้ประตูจากลูกของมาร์ตี้นะนะครับแต่ว่าไม่ไม่มีปัญหาเรา อู้เป็นตั้งเกือบเหลือสิบคน จังหวะที่วังฮิชานะสไลด์บอลนะ เสียการครองบอลนะจากสไลด์บอลและบอลไปโดนข้อเท้าของไอ้เจ้าไม้ แต่จังหวะนั้นไม้ไม่น่าเจ็บหรอกเป็นจังหวะ follow through สบายๆแล้วเขายกพอดี แต่ว่าพอดีเขาเช็ค วี เอ อาร์ ไง พอเช็ค วี เอ อาร์ เสร็จปังเนี่ย มันกลายเป็นว่าเกือบจะต้องโดนใบแดงก็ลุ้นตุ้มๆต่อมๆนะแต่ว่าก็ไม่มีปัญหาอะไรครึ่งหลังมานะครับเรามีโอกาสได้จากพี่ข้าวได้แค่ไรรู้สึกว่าพี่ต้าคงจะโหวกเวกอะไรมาแน่นอนนะครึ่งหลังเราลงมาคึกคักคึกคักมากนะครับจนในที่สุดเรามาได้ corner นะอ่าได้ corner ในที่เจ็ดสิบครับบูโยซาก้าปั่นเข้ามาเนี่ยลูกมันชนเสาอะ ชนเสามันโค้งอ่ะแหมมันเข้าเข้าไปเลยนะแม่งมาโค้งชนเสาแล้วบอลมันเด้งทะลักกลับมา แล้วก็ บอลมันก็ไปโดนมือขวาของ ตัวของจอห์นสโตนนะเข้าประตูไปจังหวะนั้น หนึ่งศูนย์นะแต่หลังจากนั้นอย่างที่บอกครับ แม่ เราเล่นเกมรับ นะเล่นเกมรับด้วยหวังที่จะเอาลูก หนึ่งศูนย์นะเราเปิดพื้นที่เขาเล่นนะฮะจนกระทั่งถูกลูกครอสเข้ามาแล้วเข้าหัวตัวของอโลกอนดาเล่ฮะโอ้โหมงเข้าไปดาวิดาย่าไปคนละทางดาย่าวิ่งมาทางซ้ายแล้วอ่ะ บอลมันไปทางขวานะครับโอ้โหจังหวะนั้นแล้วโดนนาทีที่เก้าสิบมาพี่น้อง เก้าสิบอ่ะ แต่พี่ต้ายังดีพี่ต้าพอเห็นบอลเสียประตูนะพี่ต้า บอกพวกเราเชิดหน้าแล้วก็กวักมือให้บุกเอาต่อ แล้วเราก็บุกนะจากจังหวะนั้นมีกี่จังหวะจังหวะที่ ตัวของ พี่ข้าวกับซาลิบาแล้วก็ส่งมาให้ตัวของบูโยสก้าเปิดด้วยซ้ายเนี่ยเข้าไปแล้วก็ ตัวของกาเบรียลเจซุสครับ กระโดดเบียดกับตัวของอ่ามอสเควล่านะบอลมันเลยหัวเชซุสแต่จังหวะนั้นเราก็นึกว่าเชซุสโมง เรานึกว่าเชซุสโมงผู้พากย์เนี่ยบอกว่าเชซุสโมงแต่มาดูกองหลังอีกทีมาดูภาพช้าอีกทีกลายเป็นว่าตัวมอสเควล่าบอลเขาแบบเขาตามเชซุสกันแล้วบอลมันไม่ถึงบอลก็โดนเขาแล้วเสียบเข้าประตูแบบแม่งโชคช่วย ดวงจะเป็นแชมป์แล้ววะวะ <laughs> โอโกสองลูก เออ โอ้โหดิ้นเลยอ่ะ ดิ้นเลยอ่ะ ลูกแรกที่ลูกที่ถูกเสมอเนี่ยแม่งก่อยงอยนะ พอลูกได้ประตูโอ้โหดิ้นเลยแหกปาก เปิดไมค์ว่าวะเออแม่นึกว่าสติหลุด เกือบสติหลุดจริงฮะ แล้วหลังจากนั้นก็เออประคองตัวจนทดเวลาไปเกือบแปดนาทีทั้งที่จะทดแค่หกนะก็ โหแม่งชนะได้สองศูนย์บอกว่าพี่น้องหลายคนนี่ขนาดกำลังลงคลิปเนี่ยมีไลน์มีอะไรมาลืมล่ำลืมล่ำนะ มีไลน์มาเพียบเลยนะว่า รอตายฮะก็ถือว่า เพราะอะไร ผมพูดแต่เมื่อเช้านะนะ แบบเนี้ยมันไม่มีไม่มี ไม่มีเงื่อนไขอื่นที่จะทำให้เราไม่ได้สามแต้มมันไม่มีเงื่อนไขอื่นมันต้องสามแต้ม กับการที่เรานำแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่แค่สองแต้มเนี่ย อันตราย เพราะฉะนั้นอย่างน้อยต้องฉีกฮะ อ่าต้องฉีกถ้าเผื่อเราหลุดเพียงแค่เหลือแต้มเดียวเนี่ยมันจะกลายเป็นสามแต้ม พอเป็นสามแต้มโหลูกที่เสียแม่งก็เบียดกันตอนนี้ลูกที่เสียเราบวกแค่ยี่สิบนะ ขณะที่แมนซิตี้บวกสิบเก้า ลูกที่เสียเขาพร้อมที่จะแซงเราเพราะเขามีตัวระเบิดประตูอย่างฮาแลนด์อะไรพวกนี้ ใช่ป่ะเออแต่พอแบบ ชนะกลับมาพลิกชนะได้ผมว่าแฟนบอลแฟนบอลในสนามตะลึงนะถ้าจะดูถ่ายทอดสด นอกจากแฟนบอลในสนามตะลึงพวกเราเองคงจะตะลึงอ่ะอึ้ง และก็คงจะต้องคิดว่าโดนแล้ว โดนแน่ๆนะอาจจะต้องหลุดเสมอใช่ไหมเพราะมันนาทีที่เก้าสิบอ่ะเออแต่มันก็ต้องชมนักเตะเราเว้ย นะต้องชมนักเตะไอ้เรื่องรายละเอียดอะไรเดี๋ยวค่อยมาว่าพรุ่งนี้แล้วกันนะเอาความรู้สึกตรงนี้ล้วนๆกันเลยว่าความรู้สึกแม่งแบบกดดันมาก และกดดันมากไอ้ตอนหนึ่งศูนย์ก็สบายๆแต่พอโดนหนึ่งหนึ่ง มันหลอน พูดจากใจจริงนะ คิดว่าจบด้วยเสมอแน่ๆ เพราะว่ามันเก้าสิบอ่ะ มันนาทีที่เก้าสิบอ่ะคิดว่าเสมอแน่ๆเออเพียงแต่ว่าสิ่งที่นักเตะของเราทำมันก็คือการที่ไม่ยอมแพ้นะครับการที่บุกขึ้นมาอีกชุดหนึ่งชุดนั้นก็เลยทำให้เรา ได้สามแต้มครับโอ้โห เหนื่อยนะอ่ะก็ตอนนี้ครับทำให้เรา แข่งไปแล้วสิบหกนะฮะชนะไปสิบเอ็ดเสมอสามแพ้สองนะครับยิงไปสามสิบแล้วก็เสียสิบละตอนนี้เราเสียสิบแล้วตอนแรกเสียเก้าอยู่นึกว่าวันนี้จะคลีนชีทง่ายๆ ไม่เลยนะกลายเป็นเกมยาก นะแล้วก็มีสามสิบหกแต้มครับนำหน้าแมนเชสเตอร์ซิตี้สามสิบเอ็ดที่มีสามสิบเอ็ดอยู่ห้าแต้ม ถือว่า ช่องว่างยังโอเคอยู่ในขณะที่ค่ำคืนนี้เดี๋ยวแมนซิตี้คงจะต้องไปทำศึกหนักกับคริสตัลพาเลซก็ต้องหวังว่าลูกทีมของโอลิเวอร์กาสเนอร์ จะ แผงฤทธิ์หน่อยนะก็เลยทำให้ตอนนี้ครับ Arsenal นำที่หนึ่งนะแมนซิตี้ที่สองแอสตันวิลล่าที่สามเชลซีก็ชนะวันนี้นะครับ เชลซีชนะวันนี้ก็กระโดดขึ้นมาเป็นที่สี่ครับคริสตัลพาเลซมียี่สิบหกแต้มวันนี้เดี๋ยวจะเจอกับที่สองนะแมนเชสเตอร์ซิตี้นะก็ขณะที่ลิเวอร์พูลเมื่อกี้ก็ชนะนะครับชนะไปสบายๆ สองศูนย์ ชนะไบรตันก็กระโดดขึ้นมาอยู่อันดับหกนะฮะมียี่สิบหกแต้มนะครับแมนยู อยู่อันดับเจ็ดมียี่สิบห้าแต้มนะครับก็ นี่เป็นผลการแข่งขันของ ค่ำคืนที่ผ่านมานะลากยาวกันมาเลยนะครับขณะที่ฟูลแลม คู่ก่อนหน้านั้นสองคู่ตอนสี่ทุ่มนะก็ลิเวอร์พูลชนะนะครับลิเวอร์พูลชนะไบรตัน สองศูนย์ เชลซีชนะเอเวอร์ตัน สองศูนย์ เอเวอร์ตันเดี๋ยวจะเจอกับเรา ใน วันอาทิตย์หน้าสัปดาห์หน้าด้วยนะครับแล้วก็คู่ของฟูลแลมบุกชนะเบอร์ลี่ สามสอง โอ้โหฟูลแลมก็ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะเอมิลสมิธโลยิงอีกแล้วนะหลังจากที่วันก่อนยิงได้แต่ว่าถูกจับล้ำหน้า นะแต่ว่าแมตช์นี้ยิงได้แล้วนะครับก็ทำให้ฟูลแลมบุกไปชนะเบอร์ลี่ไป สามสอง นะครับอ่ะคืนนี้เดี๋ยวสามทุ่มนะคริสตัลพาเลซเจอแมนซิตี้ มันแน่นอนนะเวสต์แฮมเจอแอสตันวิลล่า โอ้โหทีมที่ไล่หลังมาก็ต้องไปทำศึกหนักๆหน่อยเหมือนกันนะอ่าทำศึกหนักหน่อยนะครับแล้วก็ฟอเรสต์เจอสเปอร์นะ ซันเดอร์แลนด์เล่นในบ้านเจอนิวคาสเซิลโอ้โหคู่นี้ก็น่าจะหวดกันไฟแลบ นะครับแล้วก็เบรนท์ฟอร์ดจะเจอกับลีดยูไนเต็ดนะครับคู่ดึกมีไหมอ่ะคู่ดึกไม่มีนะอ่าคู่ดึกไม่มีเพราะนั้นก็เดี๋ยวไม่มีอีกวันก็คือคืนวันจันทร์เลย นะครับก็โอ้โหวันนี้ ถือว่า เราตายอ่าเราตายไปนะครับช่วงหัวค่ำตอนที่เราดูบอลนะมีใครเป็นมั่งโอ้โหโมโนเข้าไม่ได้ผมนี่มั่งหัวร้อนเลย หายไปประมาณสี่สิบกว่านาทีอ่ะ หลังจากที่ลิเวอร์พูลยิงประตูได้ นะหลังจากที่ลิเวอร์พูลยิงประตูได้เสร็จแล้วปุ๊บสัญญาณฟุบหายไปเลย ใครเป็นมั่งโอ้โหผมนี่แม่งหัวร้อนเลยเราเอ๊ะเป็นไรวะเข้าทั้งในเครื่องทีวีก็ไม่ได้มาเข้าที่มือถือก็ไม่ได้เอาผมดูไปดูที่เพจเขาปรากฏว่าโหโดนด่าตึม โดนด่าตึมเลยแล้วนี่เห็นบอกว่าเดี๋ยวจะมีให้ดูฟรีรอรับ message ไม่รู้จะดูฟรีกี่วันนะไม่รู้ดูฟรี <laughs> ดูฟรียังไงก็บอกว่าเดี๋ยวจะให้ชมฟรีเป็นการขอโทษเป็นการขออภัยนะก็ บอลมันมาเกือบครึ่งฤดูกาลแล้วแม่งยังสัญญาณยังไม่ดีเลยอ่ะก็เป็นกระบอกเสียงหน่อยมันต้องปรับปรุงนะ อาจหารไปประมูลเข้ามาเนี่ยนะประมูลเข้ามาได้คุณจะต้องมีความเตรียมพร้อมฮะในขณะที่พวกคุณมางองแงงผมเปิดไปดูบอลเยอรมันถ่ายทอดสดของ ทรูวิชั่นโอ้โหจำแจ๋วภาพนิ่ง มันทำให้เกิดข้อเปรียบเทียบไงนะเพราะฉะนั้นพวกคุณทีมทำงานของโมโนคุณจะต้องคุณจะต้องแบบ active มากกว่านี้ในการแก้ไขสัญญาณ นะครับ ครึ่งฤดูกาลแล้วนะคุณยังมีปัญหาอย่างนี้อยู่เลยแล้วสิ่งที่คุณพูดได้คือให้ไปดู เอ เอส ไม่ใช่ปัญหาของกูเปล่า ใช่ป่ะมึงต้องแก้ปัญหาไม่อย่ามาตอบลูกค้าว่าให้ไปดู เอ เอส เอาแล้วคนที่เขาไม่มี เอ เอส ถูกไหมมึงต้องแก้ปัญหาอ่านะอ่ะขอเป็นกระบอกเสียงบทให้หน่อยละกันนะครับอ่ะเช้านี้ก็โหแม่งขออนุญาตไปทำใจขออนุญาตไปจิบกาแฟ หน่อยเนาะแล้วขอไปดูไฮไลท์ตาม ในโซเชียลในเพจอีกทีว่ามีอะไรเคลื่อนไหวบ้างนะครับโอ้โหผมว่าคงจะต้องแบบ นะสำหรับตัวผมเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาลงรายละเอียดกันนะครับก็วันนี้คงประมาณนี้ก่อนขอไปดีใจก่อนนะผมว่า <laughs> อยากจะเฮมันลั่นกว่านี้แต่นี่มันยังมืดๆอยู่นะนี่ ตีห้า ตีห้ากว่าตีห้าสิบสองนาทีนะก็นะลงมาดูคลิปกลับมาดูคลิปก่อนดีใจกับทีมเราฮะยังไงกลับไม่ใช่กลับเป็นจ่าฝูง เป็นจ่าฝูงต่อไปยืดระยะ ของแต้มออกไปก่อนนะเออมีจังหวะก็ค่อยฉีกหนีค่อยๆเก็บไป หรือว่าดวงมันจะเป็นแชมป์วะ <laughs> ประมาณนี้แล้วกันอ่ะนะฝากไว้ด้วย Roller Coaster ครับรถโนริสาหร่ายนะที่เป็นรถใหม่ที่ออกมาแล้วก็โอ้โหได้รับความนิยมเหลือเกินนะกินเล่นกินจริงจังกินเป็นกับแกล้มนะกับน้ำอัดลมได้หมดเลยนะ นะฝากไว้ด้วยนะในช่องตะกร้าแล้วกันนะครับแล้วก็ เอ เอ รวมถึงโคเวนะฮะสองสินค้าที่ยังคงอยู่นะครับ ที โอ เอ็น ที ซี ไอ บี ต้นครับภาษาอังกฤษตัวเล็กทักไลน์กันมาได้เลยนะครับท่านที่อยากจะทำประกันชีวิตเพิ่มค่ารักษาพยาบาลหรือจะไว้ทำรถเพื่อลดหย่อนภาษีได้หมดนะฮะเครื่องกรองน้ำเครื่องฟอกอากาศนะครับจัดการได้เลยนะก็ประมาณนี้แล้วกัน โอ้โห เหนื่อย จริงๆนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับนะครับที่ Huay Channel Arsenal แฟนคลับด้วยครับปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุขเดินทางไปไหนด้วยความปลอดภัยทักทายสบายดีพี่น้องสปป.ลาวครับส่งกำลังใจให้พี่ๆทหารทหารพรานและพี่ๆตชดทุกท่านให้ปลอดภัยจากภัยอันตรายทั้งปวงครับสู้ๆนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับผมพวกท่านสุดยอดอยู่แล้วเจอกันวันพรุ่งนี้นะพี่นะ เหนื่อย สวัสดีครับ